สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมเอาวีล่ากัน เอ่อแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า กิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมแบบให้กดเพื่อ ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันไม่ต้องสุ่มอ่ะ เราแค่สุ่มว่าเราจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกไม่เสียปองหูยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย โอเค ครั้งแรกไม่เสียปองด้วย ถือว่าถือว่าดีนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปกดครั้งต่อไปกัน ดูว่าเสียกี่ปอง เก้าปองได้รับส่วนลดเพิ่ม สามสิบ โอ้ ดีดีดีกิจกรรมนี้ถือว่าดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวกดครั้งสุดท้าย สิบเก้า ปองเพื่อรับเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โห ครั้งสุดท้าย น่าจะได้สัก สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องกดแล้วแหละ มาขนาดนี้ จัดไป วีร่า ซื้อเลย ซื้อดันซ้ายมือนะ เหลือ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ปอง โอเคได้แล้ว ได้ไวจัง เดี๋ยวน่าจะต้องไปดูที่ กล่องจดหมาย นี่ไงกล่องจดหมาย รับเลย
ようこそ魔界楼へ、お客様。
โอเค ได้ skin และได้กรอบโปรไฟล์ เดี๋ยวเราไปดู skin กันว่าสวยแค่ไหน mage วีล่า ผมไม่ค่อยได้เล่น mage แต่วีล่านี่ผมเล่นได้นะ อู้ skin เท่าไหร่นะ มันสรุปแล้วผมสรุปให้เลยมันเป็น สี่ร้อยแปดสิบเก้า ปองรวมที่เรากดลดราคาไปด้วยนะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ skin legend คุ้มอยู่ สวย เห็น แอบเห็นกางเกงในนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนรูปพื้นหลังในโปรไฟล์กัน นี่ เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนรูปพื้นหลัง มาที่ฮีโร่หรือวีล่า แล้วก็เลือก skin นะ โอเค สวย สวยแบบแอบโหด แล้วก็แอบเห็น กางเกงในสีดำนะ ใส่โคตรสั้นเลย
一緒に飲まない？
โอเคเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาลองดู skin ในเกมกันว่า
もちろん歓迎するわ。
เอฟเฟกต์จะมีอะไรบ้าง Let's go มาแล้ว เอฟเฟกต์ว้าไม่มีอ่ะ อันนี้ท่าแรกเป็นค้างคาว
行きなさい、私のベイビー。
ค้างคาวแอบโหด
行きなさい、
เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะ
私のベイビー。行きなさい、
ค้างคาวค้างคาว
私のベイビー。
มีเสียงพูดด้วยนะ เสียงพูดภาษาญี่ปุ่น โอ้ skin สองสวย
一緒に行きなさい。
stun นี่เห็นชัดมากเลย ส่วน ultimate ก็ สวยอยู่ สวยอยู่
一緒に来なさい。
คุ้มคุ้ม สี่ร้อย สี่ร้อยเกือบห้าร้อยปอง
First blood! あなたの美味なる魂、
ข้างคาว ข้างคาว
私がいただくわ。
บัฟไม่มีเสียดายนะ อันนี้ตีธรรมดาก็ไม่มีอะไร มีแค่เสียง ข้างคาวไป ข้างคาวไป พูดหน่อย อันติเมต อันติเมต โอเค ท้ายคลิปนี้สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย